ไอ้เต้ยมึงอย่าชักช้าดิวะกูอยากบวก
อ้าวเร็วเร็วก็ไม่มันเนี่ยมึง
มึงชักช้าเกินอ่ะไอ้เหี้ย
เอ้ามันต้องค่อย
ไม่รู้ชีวิตจริงจะช้าหรือเปล่า
ๆเอ้ามันก็ต้องช้าดิถึงจะมัน
แบบ
โอ้
หน้าหน้าน่าจะเห็นปุ๊บเสร็จเลย
ไอ้
อ๋อไอ้เหี้ย
เกินถ้าเต้ยเป็นแบบนั้นมึงสุดยอดอ่ะ
เกิน
เห็นปุ๊บ
กูให้มึงยืนหนึ่งเลย
เดี๋ยวเอาโทรศัพท์ไปเครื่องกัน โทรศัพท์ไปเครื่องไหน
กดแรงนะกดแรง มีแต่คนเชิญกูมึงว่ากูดังไหมล่ะ อือคิดกันเอา
<laughs> เอาไปเปิดลำโพงหรือเปล่าถึงดังอ่ะ
ไม่ใช่แล้ว
ใช่
เอาไปลงในกลุ่มไลน์บางกลุ่ม
อะไรเด้อไอ้สัส การมันเป็นยังไงฮะ
โทรศัพท์มันกลับหัววะไอ้เหี้ย
ไอ้แดงมันเป็นนักสู้
อะไร อะไร
ไอเต้ยมันเป็นตัวแจอ่ะ
เออร้องกูตัวแตก
เอออยากเห็นไอเต้ยเล่นนะวะ
ไม่ไม่หมายถึงคนชื่อดีมนะตัวแจก
<laughs>
เกิน
เฮ้ยได้ปืนพกว่ะพกทอง
เอ้ย เอ้ย พี่เต้ย login Free Fire ปะ พี่เต้ยเดี๋ยวผมส่งเดี๋ยวผมส่งชุดไล่อ้อยไปให้
ไม่ต้องสัตว์
ไอเต้ยมึงช้าจริงๆเนาะ
เดี๋ยวเดี๋ยวส่งชุดไล่อ้อยไปให้
เดี๋ยวกูจะไล่ใครเด็กเอ๋อวะ
มึงหรือเปล่า
<laughs> ดีไหมดี
ไม่เด็กเด็กเอ๋อสี่จุดศูนย์มันชวนกูมาไอ้เหี้ย
ไอ้แดงมันเป็นนักสู้
มึงบ้าน่ะ
อืม โห
เหี้ยมึงไม่เล่นคุยเลยมัน
อ๋อแล้วใช้เน็ตยี่สิบบาทไอ้เหี้ย
เข้ามาเข้ามาเข้ามา
อย่างชอบเลยว่ะ
เย้ช่วยพวกมึงเท่กันเกิน
อย่างชอบเลยว่ะโขดีม อ๋อ
ก็ก็ก็ขอดีอยู่แล้วนะ ดูด้วยสายฟรีไม่เคยเติม ดูดูไว้ด้วย
ดูประวัติดูประวัติ
ไม่เหมือนไม่เหมือนไอ้เหี้ยคนที่มันเต้นอยู่ข้างๆมันเมื่อกี้
เออ
เออใช่
ใช่ แม่งเติมเยอะยิบหาย
คนหล่อสุดแล้วคนเนี้ยคนนี้หล่อสุดละ
เหมือนเหมือนคนที่อยู่ข้างๆกูเลยอะ
คนคนนี้หล่อสุดละ
ไอ้เหี้ย เดี๋ยวนี้มันให้ดอกไม้ให้มันรักมึงดีม
<laughs> อ
อะไรมาดูมุมกูดิมาให้มึงวะล่ะดอกไม้อะจริง
ี
หรอวะใครให้
คนคนนี้หล่อสุดละคนที่เต้นอยู่อะ
เย้เย้ดูก็ห่าว
คนคนที่เต้นอยู่หล่อสุดเก่งสุดโหดสุด
โอ้โหไอ้เหี้ยเอาเหี้ยอะไรมาพูด
<laughs> ไอแดงเป็นนักสู้
วันนี้มาดูใหม่ทุกคนนะฮะเข้าใหม่กดแชร์ให้ผมด้วย
อ้าว stream เหรอ
สวัสดีคนดูหนึ่งคนนะครับผม
ไม่มีคนดูนะฮะ
ตัวกูนี่ดูอยู่เนี่ย
ดีมดีมดีมเมื่อเมื่อวานเมื่อวานเมื่อวานเจอข้อความเลยยูมอนคือ
ว่า เขาเขาส่งต่อไปให้เตยเขามีบอกว่าเตยด้วย
เขาบอกกับพ่อไง
<laughs> เขาบอกส่งต่อให้เตยหน่อย เดี๋ยววันนี้ก็มีคนดูเพิ่มแล้ววะ พอดีกูดัง
เออร้องดัง
เฮ้ยกูจะแจกกูจะแจกเฮ้ยมาอยู่ใกล้ๆกูจะแจก กูจะแจกกูจะแจก
อยู่ไหนอะหาไม่เจอ
แจกแล้ว
สรุปแล้วกูกูกดปุ่มคลิกรัวๆไม่ได้เลย เฮ้ย
อีกอันหนึ่งเก็บไว้
เพชรครัวอะไรเม็ดนึงเอามาทำครัวอะไรเนี่ย
โอ้ยโลภว่ะโลภ ทำไมดีมโลภจังครับขอให้เพชรเม็ดเม็ดเดียวก็ดีแล้วครับเพชรอะ
แล้ว แปด
โอ้ยไม่เอาหรอกเม็ดเดียว
<laughs> เก็บเก็บเม็ดเดียวจนได้ยี่สิบเอ็ดเม็ดแล้วครับ
แล้วคุณเต้นี่แบบขายขยันปะเก็บแม่งทุกวันเลยวะ
อืม อืม
เก็บเลย
ไอ้เหี้ยนี่
เก็บเก็บดีมานะเก็บไปดีมานะ
ดูดิเหี้ยดีมโดดไปไหน
เต้เสียงมึงเบาอ่ะไอ้สัตว์
อะไรกูยังไม่ได้พูดเหี้ยอะไรเลย
เสียงมึงแบบไม่มีอ่ะเหี้ยเหมือนคนแบบไม่ได้หลับไม่ได้นอน
เออพี่เต้ยเสียงแหบตอนเช้าๆอะ
อ่าหายัง
หัดแดกน้ำนะหัดแดกน้ำซะนะ
อย่าหาทำไอ้เหี้ย
น้ำอะไร
กูติ เออจะแดกน้ำแล้วก็เลยของ
ตื้อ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 
แม่งเยอะไอ้เหี้ย
เอาเพลงเหี้ยนี่ออกไปจากหัวกูดิสัตว์
มิเนเล่ เดี๋ยวขอดึงหัวพี่เต้ยนะ
ไอ้เฮ้เฮ้เฮ้
ขอขอดึงหัวหน่อยนะพี่เต้ย
ห้อง
เดี๋ยวกูจะวิ่งงัดให้หมดเลย ในแมปเนี่ย
จะดึงให้หายยาวเลย <laughs> จะดึงให้หนังหัวหลุดเลย
ส่วนไหนหรอ
หนังหัว
ตรงไหนล่ะก็บอกสิ
พี่เต้ยมีผมงอกป่ะครับ
หัวมึงอ่ะ มีครับผม
เฮ้อลองกูมีกูเด็กกว่าแม่มึงอีสัส
<laughs>
โอ
งอกเต้ย้ งอก
กูกูก็เด็กขอแม่
ตะงอกเต้ย
มึงอีก
ตะงอกเต้ย
ตั้งออกเลย
อ่ะ มึงชื่อเด็กเอ๋อเหรอ แล้วกูจะรู้ไหมเนี่ย
อะไรวะพี่เต้ย
มึงคุยกับใครคุยกับคนดูไง
อืม
ทำไมวะ
ก็เขาถามก็เขาบอกที่กูถามว่าเด็กเอ๋อใครวะ
เออใครวะ
หมอบอกชวนไม่เข้า
น่าจะดีมนะ
<laughs> ไอ้นี่หาเรื่องหลอกด่าเข้าไปทั่วไอ้เหี้ย
กูจะเสิร์ฟให้
ใครวะใครวะชอบหลอกด่า
ใครชื่อท็อกซี่อีกวะ
เอาเอาคูณสี่ไหมเอาคูณสี่มั้งพี่เต้เอาคูณสี่ไหม
ไม่
แต่เอาคูณสี่ป่ะ
ของโคตรดีเสือกไม่เอา
กูไม่ชอบเล่น
กูมีแล้วไอ้เหี้ยไม่เอาใช่ไหมโอเค
ควายสับตะโขบยิงง่ายกว่าตะโขบหนึ่งเยอะร้อยเท่าพันเท่าเลย
เก่งแต่ปาก
ไม่ลำบากเพื่อนฝูงนะจ๊ะ
ใช
เก่งแต่ปากลำบากสู้
่
เออลำบากแท้ๆเลยแหละไอ้เหี้ย พี่เต้ลำบากไหม
ไม่
ลำบากสิ
ลำ
กูเหนื่อยว่ะไอ้เหี้ย
ลำบากที่ต้องคุยกับมึงเนี่ยไอ้เหี้ย
กูต้องแบกไอ้เตยตอนเรียนเดทบ่าย
โอ้ร้องแบกกูไอ้ควายล้มตัวแรกเลยร้องแบกร้องแบกกู
โอ้โห ดู
ไอ้เต้ยปีมา
กู ไม่ปีงแล้วเว้ยไปไป ไปเติมเน็ตมาใหม่แล้วเติมเดือนละพัน
เหี้ย
เดือนละพันแต่ได้แต่แต่ได้เน็ตยี่สิบเอ็มบี
เออเหรอเดือนละพัน เดือนละพันวัน เดือนละพันวันวันละยี่ห้า
พี่เต้พี่เต้
อ่ะ
กวนตีนเลยสัส
เดือน เดือนละพันได้เน็ตยี่สิบห้า เอ็ม บี
ครัวกูคงไปกระทืบร้านเขาแล้วแหละอย่างนั้นนะ ไอ้เหี้ย
เดือนละพันได้เน็ตยี่สิบห้า เอ็ม บี
เดี๋ยวกูจะไปทืบร้านอะ ถ้าใครให้เน็ตกูอย่างนั้นนะ
เดือนละพันได้เน็ตยี่สิบห้า เอ็ม บี เล่นอะไรก็ไม่ได้
กูคิวไปศูนย์ตัวแล้วเมื่อกี้ โดนล้าดไอ้เหี้ย
ไม่ ไม่ไม่ได้ถาม
กูบอก
เหี้ยเลยกู
ไอ้เหี้ยกูคือกูจะโม้ไม่ได้เลยใช่ปะไอ้สัตว์ตัดบทกูตลอด
ตัดบทอะ อย่าให้มันเล่นไอ้เหี้ย
ใครไม่ยิงว่ายิงกับพ่อเลย
เพื่อนแม่งยิง
ตรงโรงงานมีตัวหนึ่ง
ไอ้ขยะเปียกจู้
ตรงโรงงานมีตัวหนึ่งพี่เตยเลยหมวกอะ
ไหนกูจะงัดหัวให้
ไอ้กัดมึงแม่งทำตัวโคตรขยะเปียกไอ้เหี้ย
พี่เตยเจอหมวกตามไม่เก็บ
ควยพวกขยะขับแต่รถเนาะไม่หัดยิงคนเลยเนาะ
มาด่าพี่เตย
เหี้ย
ไอ้เหี้ยเจอคนก็มายิงเลยสัส
ตรงโรงงานเนี่ยมึงมาดูป่ะไอ้เหี้ย
ก็ ก็กูไม่ก็กูไม่ยิงกูปล่อยมันยิงมึงไอ้เหี้ย
เดี๋ยวเตะตามแตกเลยไอ้เหี้ยตรงโรงงานมาดูซะบ้าง
เฮ้ยเฮ้ยมันยิงกูมันยิงกู
เดี๋ยวกูเดี๋ยวครบห้าสิบครับกูให้ไอพีเต้นเต้นท่าฝนเทลงมา
ใครไม่ยิงนะแม่งกูจะกดรายงานให้
เออเออเอาเลยเอาเลย สองสองร้อยห้าสิบให้พีเต้นท่า
ถ้ากูตายนะ
เทลงมา
ฝนเทลงมาเทลงมาเทลงมา
อีกกี้ เฮ้ยมันออกไปแล้วมั้ง
ออกอะไรยังอยู่อยู่เลย
เฮ้ยเหี้ย
โอ้ยเจอเอ็ม พีห้าสวย
เฮ้ยไม่ได้ยินเสียงในเกมเลยว่ะใครปิดเสียงกูวะ นู่นไงมันวิ่งอยู่เห็นปะ หลังก้อนหิน ขึ้นรถสปอร์ตไปแล้ว
โอ้ยโอ้ย
ดาวดาวดาว
เฮ้ยทำไมมันยิงทะลุกำแพงแฟ
อย่าลืมผ่อนด้วยนะดาวอ่ะ
ผ่อนอยู่แล้วจ้ะ
อืม
ระดับนี้แหละ
เต้นเพลงลุงเริงไอพีอ่ะ
เด เฮ้ยขอขอให้โดนเลสโซน เฮ้ยมีคน ข้างบนมั้ง
เลดโซนนี่ที่มันเป็นที่มันอยู่ในเกมไมน์คราฟอะ
ไอ้ที่อะไรวะ
เดี๋ยวชาร์จให้
เดสโตนนะใคร
อ๋อ
อุ้ยเจ็บว่ะเจ็บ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 
ไปไปชาร์จข้างบน
มันอยู่ไหนวะ
ข้างบนเนี่ยสองตัวเลย เอ้าไปล็อกไปล็อก พีเตอร์สองตัว
พิกัดเท่าไหร่วะ ไม่บอกพิกัด
ข้างบนเนี่ย
ตายตายตาย
อะ
ข้างบนข้างบน
ตายชุบเลยชุบเลยชุบเลยตายหมดแล้วตายหมดแล้ว
พิกัด
อ๋อเออ
โอ้ยหิวของ ไอ้เหี้ยไม่มีกระเป๋าหนึ่งเป๋าสองให้กูเลยเหรอ สวย
เฮ้ยเอ็ม เอ็ม พี ห้าของกู
พิกัดเท่าไหร่มึงไม่บอกกูแล้วก็จะให้กูขึ้นไปช่วยเดี๋ยวกูตาย
ก็บอกอยู่ด้านบนไอ้สัตว์ด้านบนก็อยู่ด้านบนไอ้เหี้ย
บนไหนอะบนซ้ายบนขวา
พี่เต้ยพี่เต้ย
อะ
เอาเอาปืนเอาปืนยิงยิงให้หน่อยเอาปืนหิวเลือดยิงให้หน่อย
ปืนจิ๋วอ่ะปืนจิ๋วอ่ะ
ไม่มี
ผมผมมีผมมีเอาไปเอาไป
ไอ้เต้ยมันเป็นนักสู้อ๋อ
เดินมาดิ อ่ะมา
ยิง
เฮ้ยใครก็ได้ขอกระสุนปืนกลหน่อยดิ
อ่ะ
อ่า เอ้ย
ขอกระสุนปืนกลหน่อยครับผม
เออ
ได้ยินตอบด้วยหนึ่งสองหนึ่งสอง
สี่ห้าสี่ห้า
เฮ้ยเอากระสุนปืนกลมาหน่อยดิ
ไม่มี
โอ้ยทำไมกูจนอย่างงี้วะเนี่ย
พี่เต้ย
ชีวิตจริงไม่จนนะ
ไอ้ปืนนี้มันงัดขึ้นหัวได้ปะวะ
ได้ได้ได้แรงทีเดียวแตก
โอ้ยโอ้ยโอ้
เฮ้ยมีคน
เฮ้ย
ยโอ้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 ยฟรีฟรียิงยิง
ยิงกู
เฮ้ยยิงจากไหนวะ
บนป้อม
ไอ้มัน ชอบดักกันบนป้อมจังวะ
บน
เห็นป่ะบนป้อม
<laughs> บนป้อม
เจ็บหนึ่งเจ็บหนัก
บนป้อม
เชี่ยป้อม
ยิงมันดิเฮ้ย
ไอ้เชี่ยป้อมเนี่ยไอ้เหี้ย ระวังโดนเจาะหัวนะพี่เต้ยมีไอ้วอลลูกเดียวนะนั่น ก็แตก
เอาดาวหนึ่งชาร์จได้เลยชาร์จได้เลยดาวแตกแล้วแตกแล้ว
ชาร์จเลยชาร์จเลยมีมีไอ้วอลอยู่ชาร์จเลยเอารถชาร์จเอารถไปชาร์จไป
ไอ้เหี้ยเลือดจะหมดเลือดจะหมด
กูกูมีเดี๋ยวชาร์จคนเดียวแล้ว
ชาร์จเลยดาวหนึ่ง เฮียขอศูนย์ไออาร์หน่อยดิ เต้ย ขอศูนย์ปืนกลหน่อย
มี
ไม่มีควยอะไรเห็นถือปืนกลอยู่น่ะไอสัตว์
โอ้ไอ้เหี้ยปืนกล กลแบบไหนวะ ไอ้เหี้ยมีแปดนัดอะเอาไปดิ
ไม่เอาแล้วเก็บไว้ใช้เถอะไอ้เหี้ย
เอาไอ้เหี้ย
กูกลัวเพื่อนแบบเอาตัวไม่รอด
ตายตายหมดตายหมด
สวยสวย ทำไมกูไม่ได้คิววะกูยิงดาวไปหนึ่งนี่วะ
มันชุบกันนะไอ้เหี้ย
โหแม่งดึงกันเร็วชิบหาย
ก็ดึงแค่สองวิ งงเลยวะ พี่เต้ยมาเดี๋ยวเดี๋ยวยิงยาให้
ให้ตายเถอะ
เอา
นี่ไงส่วนปืนที่กูต้องการไอ้เหี้ย หาโคตรนาน
ไปไม่จ้าหนู
มันมีอีกตัวหนึ่งนะที่วิ่งมา
ไปไม่จ้าหนูจะพาไปดูของดี
น่าจะอยู่ตรง airdrop นั่นไงนั่นไง
อยู่ไหนวะอยู่ไหนวะ
ตรงตรงต้นไม้ ตั้ง ice wall ไม่ทัน
ไอวอลไม่มี
เหี้ย อุ้ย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 
มันอยู่ไหนวะอ๋อเห็นแล้ว
ตรงต้นไม้
อยู่ไหนวะ พิกัดหน่อย
ต้นไม้ต้นไม้ N E N E
ไอ้เหี้ยมีกี่ต้นเนี่ยสัตว์
N E ไอสัตว์ตรงข้างรถสปอร์ตอ่ะ
ทำ ทำไมพี่เต้ยต้องต้องบอกพี่แหละเต้ยผมยังรู้เลยไม่บอกแก
ก็กูไม่รู้ว่าพิกัดอยู่ไหนมึงมาบอกต้นไม้ต้นไม้ไอ้เหี้ยมีกี่ต้นมึงดูดิไอ้สัตว์
เออแล้วเมื่อกี้ไม่ตั้งไอวอลกันแล้วโอ้โหเย่ว่ะ
ก็อยากจะตั้งแหละ
ไอวอลไม่มีไอวอลอยู่ที่เตย
กูหยิบ กูหยิบหาไอ้วอลไม่เจอมันเป็นไอ้สเปรย์อะไอ้เหี้ยหาไอ้วอลไม่เจอ
เย่ เย่ว่ะ <laughs> เย่ โอ้เกิน ไม่ตั้งไอวอลกันนะเกิน
เต้ยมีไอวอลไม่ตั้งเนาะ
หน้าไม้หน้าไม้เล่น หน้าไม้เล่นยากปะวะ
โอ้มันติดพิษ
อย่า เอ้ยเล่นง่ายเล่นง่าย
แค่แค่โดนระเบิดสะเก็ดระเบิดก็ติดพิษละ <laughs> แลมโบ <laughs> แลมโบ
หน้าไม้เขาปรับเป็นปืนพกเหรอวะ
ใช่
ก่อนหน้านี้ก็ปืนพกนี่
เหรอวะไม่รู้
ไม่ก่อนหน้านี้ตั้งแต่เข้ามามันก็เป็นปืนพกแล้วมั้ง
เป็นเป็น เอ้ยก่อนหน้านี้ไม่เป็นปืนพก
ก็ปืนพกไง
ก็ปืนพกไง
อยู่แต่ของไง
พี่เต้ยพี่เต้ย
อะไร
เอ้ยอยากยิงคนไอ้เหี้ย
ดีมไอ ไอดีมมันมารวยนะ
เออเลิศ อ๋อ รู้แล้วไอ้เหี้ย
ขนาดฟันยังเหลืองเนี่ย
โดนยิงโดนยิง
โอ้ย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 
พี่เต้ยไอดีมมันรวยนะขนาดฟันยังเหลืองเลย จริงไหมดีม
เฮ้ย
อ้าว
ไอ้เหี้ยเล่นวี
เนี่ยจริงไหมล่ะไอ้เหี้ย
เอส ชุบได้ชุบได้
จริงไหมล่ะไอ้สัส
ควรไม่ช่วยเพื่อนยิงเลยไอ้เหี้ย
ดีมนั้นรวยดีมดีมนั้นรวยแต่เขือ
ฮึบ
มึงอะสิ
อืมไอ้เหี้ย
<laughs>
เฮ้ย
ข้างหลังมา
ทำไมแตกทำไมไอวอลมันแตกไวจังวะ
ไปแล้วเฮียถอยก่อนถอยก่อน
ใช่ โป
โอ้โหหลายทางเฮ้ยโป๊ปะวะวับได้อยู่อยู่อยู่หลังไอ้วออยู่หลังนั่นน่ะ
อ๋อมันอยู่หลังต้นไม้กัน
ครัวเจอสองตี
มันอยู่หลังต้นไม้
เจอสองตี ตีแดงนะเนี่ย
อ่ะมีตีเขียวปะ
เออมี มีก็เฮียแล้ว
ถ้าตีเหลืองถ้าตีเหลืองก็ไอ้การ์ดไอพีเลย
อี
โอ้โหเฮีย ขนลุกเลยสัส
พี่เต้ย
เฮียตีเหลือง
ผมกดออกทีมนะ
กดเลยเปล่า
พีเตอร์นั้นเป็นนักสู้ ปืนปืน Desert Eagle ทองเอายังไงวะ
ถามห้อง
ก็ก็แรงโกไงรีดิต้าแล้วก็เล่นให้ถึงโกโกสามอ่ะก็ได้แล้ว
ไอพี ไอพีมันเข้ามาได้ไง
โง่จะลิงจะลิง
ไอพี
ไอ้นี่นะเด็กเอ๋อที่มึงบอกใช่ไหม
ไอพีตั้งชื่อเหมาะกับตัวเองมากเลย
เด็กเอ๋อที่จุดศูนย์ ไอ้เหี้ย
อีจะซื้อ
ถ้าในเกมถ้าในเกมเออเหมือนทีนี่กูแบบสุดยอด
อ๋อหมายถึง
ในเกมไม่พอชีวิตจริงด้วย
แบบแบบ
โอ้ขนาดนั้นเลยเหรอ
แบบ พี่เตยนั่งนั่งเหม่อน้ำลายไหล
ใช่เหรอ โอ้โห
มันนั่งเหม่อไปหาไอ้กัดเนี่ย
โอ้ย กดออกทีมโอเคออกแล้วออกบายบายบาย
โอ้โหเกิน
เด็กน้อยรับไม่ได้
รับไม่ได้อย่างแรง ไอพีไอพีออกจากชีวิตกูเดี๋ยวนี้ เอ้ยแจกไกลๆเลยไม่ต้องได้กันทุกคน
ต้อง
เฮ้ยได้เพชรหนึ่ง
แอบแซบแอบแซบแอบแซบ
เฮ้ย ได้เหลี่ยมหนึ่งคนเว้ย มี
เออไอ้ดีมไอ้ดีมไอ้ดีมเลยไอ้
น่าจะดีนะ
เหลี่ยมขายเพื่อนขายฝูงครับผม
เหลี่ยมอะ
เหลี่ยม สวัสดีนะเหลี่ยม
ว่าเหลี่ยมกว่าไม้ค้าก็ไอ้เฮียดิวเอ้ยก็ไอ้เฮียไอ้เฮียดีมมันอะ
เตรียมเปิดทุกกล่องและไอ้เหี้ยแม่งหมดกันเร็วชิบหาย
เหลี่ยมกว่าไม้ค้าก็ไอ้ดีมอะครับ
เดี๋ยว
ใช่แล้วครับถูกต้องอันนี้เป็นความคิดที่เยี่ยมมากเลยครับ
ก็
เหลี่ยมกว่าไม้ค้าก็ไอ้เฮียดีมเลยแหละ
ก็ก็ปกติอยู่แล้ว
ดีม
เพื่อนฝูงก็ไหนที่กวนตีนเดี๋ยวแม่งหมด
พี่ พี่พี่ดีมเนี่ยรวยนะครับ ฟ้าขนาดฟันยังเหลืองเลย
เฮียไดมอนเฮดคนเหมือนไอ้ดีมเลยอะ
ร้องเหลือง
เหลี่ยมเยอะ เดมอนเฮด
ไอ้เต้ยมึงเอาไปเดี๋ยวเยอะอะ ฮะ
ดีมบอก ดีมบอกกูมาทำอะไรที่นี่
ไอ้เหี้ยเต้ยเป็นเหลี่ยมเยอะเนาะ
เราคุณเหลี่ยม
เหลี่ยมจริงเหลี่ยมทุกดอกเลย
เตรียมทุกดอกแล้วพอเพื่อนนะ
กูไม่เคยเหลี่ยมเพื่อนเหลี่ยมฝูงผู้หญิงก็ไม่เคย
โอ้โอ้ เออ
อ่ะผู้ผู้หญิงไม่เคยแต่มอดทุกวันเลยนะ
อ้าวไม่เหลือ
ก็ไม่เหมือนมือที่หม้อไม่เหมือนมือที่หม้อไอพีอะ
เอ้ยไม่ใช่ครับไม่ใช่
พี่เต้ยผมออกกดออกจริงๆด้วย ไม่เลิกเรากดออกจริงเลย
เออรับไม่ได้อะ
รับไม่ได้อย่างแรง
ใครคล้องเดี๋ยวจะปืนลูกซองงัดหน้าให้
เฮ้ย
ไอ้
ไอ้เหี้ยเก็บเก็บปืนไม่ได้คอมบั๊กป่ะเนี่ย
งัดหน้างัด
น่าน่ากลัวจังเลยครับพี่
คอมระบบมือ
ทำไมน่ากลัวจังเลยครับพี่ ทำไมอยากโดนลูกซองงั้นหน้าจังเลยครับพี่
เฮ้ยเฮีย
ไอ้เย็ดเป็ดของเก็บไม่ได้โง่หลายก็ตายซะนะเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยมันยิง กูมันยิงกู เฮ้ยชุบหน่อยชุบหน่อย โอ้ยเหี้ยตัวเดียว เอาไม่ลงเหรอวะเหี้ยเดี๋ยวขึ้นไปยิงให้มัน
ดาวหนึ่ง
สงสาร
ไอ้เฮียนี่มาไอ้เฮียป่าโจหน้าโง่
เฮ้ยกำลังไปช่วย
ช่วยแล้วช่วยแล้ว
ตายไปซะ
ตายแล้วใช่ไหมโอเค
อ้าวอ้าวไอ้เฮียอ้าวลุกได้เฉย
เดี๋ยวเดี๋ยวไปช้ำเดี๋ยวไปซ้ำอีกตัว
กูชุบ ไอ้สัตว์ไม่หัดมองหัดมองเลย
แป๊บนึงเดี๋ยวเดี๋ยวไปซ้ำอีกตัวมัน
เมนเด้ง
โดนยิงเลย
แล้วกูบล็อกได้ปะวะ
ไอ้เย็ดเป็นเนี่ยกูเป็นครัวอะไรวะเนี่ย
พี่เต้ยผมใช้ทูบ็อกได้ปะ
ซ่อมผู้ใช้ในช่องนี้นำออก ซ่อมผู้ใช้ในช่องนี้ไปเลยไอ้ควาย จะได้ไม่ต้องมาเม้น
ดาว
กูเจอแล้วกูยิงเจ็บหนักเจ็บหนักเจ็บหนัก เฮ้ยพวกมึงยิงซ้ำให้กูหน่อยดิเฮ้ย
ไม่
เฮ้ยเหี้ยเจ็บหนัก
อุตส่าห์ยิงเปิดให้เออด้วย
มันอยู่ตรงไหนล่ะไอ้เหี้ย บอกทิศบ้างดิ
ก็ตรงที่มึงอยู่กันน่ะด้านหน้ามึงเลยอ่ะบ้านสองชั้นอ่ะ
โอ้ยิงยิงดาวไปแล้วไอ้เหี้ย
ปึ๊บ มึง
พี่เต้ย
อยากได้ skin ซองไฟวะ
ดูไปนิ่งๆเลยนะจ๊ะขอบคุณที่เข้ามาดูแต่เจ้าพิมพ์ไม่ได้หรอกไอ้หน้าโง่
ใครวะ
ไอ้เหี้ยป่าโจ มันเข้ามาปุ๊บพอมันพิมพ์ปุ๊บกูบล็อกเลย
อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ช่องดีมอีกอีก
<laughs> ไอ้โง่
อีกอีกอีก
ไอ้ควายมึงเป็น
ใครวะใครพิมพ์
มันมันมันด่ามันด่าพี่เต้ยว่าช่องกาก
<laughs> เมื่อวานนะ เมื่อวานมันไอพีมันปล่อยแม่งพิมพ์อยู่นั่นน่ะไอ้เหี้ยแทนที่จะรีบบล็อกบล็อก
เออไม่น่าบล็อกหรอกอยากอยากด่า
ไม่บล็อกบล็อกไปเหี้ยมึงจะไปสนใจไหม
ช่องไอไอพวกขยะเนี่ย บล็อกขยะ
ขยะสวะขยะนรก
ระวังมันสร้างอีก ระวังมันสร้างอีกบัญชีมา
สร้างมาดิ สร้างมาดิมึงมึงมีเวลาสมัครอีเมลเยอะมึงก็เอาดิกูมีเวลาในการบล็อกมึงแค่วิเดียวอะ
เออบล็อกบล็อกบล็อกแป๊บเดียว
ใครใครมาปาดมึงวะ
ไม่รู้ว่ะไอ้เหี้ย เฮ้ยได้ปืนใหม่ว่ะไอ้ที่ยิงทะลุไอวอล ดีปะวะ
ไอเย็ดเป็นเน็ตปิง เฮ้ยช่วยกูด้วยกูวิ่งไม่ออก ไอเตอร์เน็ตกูปิง
ใช่เปล่า
ควายปิงขึ้นเก้าร้อยสัตว์ร้อง ไม่ใช่ได้ไง
โอ้ย
กู ปิดเน็ตเปิดใหม่แป๊บนะ
<laughs> ไอ้เหี้ยป่าป่าโจมันก็ได้แค่มอง <laughs> พ่อมึงอะ เชี่ย ดาวสามไม่เหรอวะ โอ้โหตอนนี้ก็ยืนนิ่ง เฮ้ยแต่ละคน
โหลเหี้ยเต้ยได้ยินกูเปล่า เงียบ อีกไอสัตว์เอ้ย นานหายกันหมด ไอ้เหี้ยเต้ยตัดได้ยินกูปะเนี่ย ไอ้เหี้ยอ้วนไอ้สัตว์อยู่วะเนี่ย
สวัสดีฮะสวัสดีคนดูใหม่นะฮะ
ไอ้เต้ยมึงอยู่
อะไร
วะเนี่ยไอ้สัตว์
เฮียเมื่อกี้เจอโปรเอ้ยมึงเมื่อกี้เจอโปรไอ้เฮีย
ไอ้เหี้ยกูเรียกตั้งนาน ใช่เหรอตีเมื่อกี้น่ะ
เออตีเมื่อกี้กูเจอโปรแม่งยิงแบบยิงเข้าตัวแล้วไม่แตกเลยเว้ย หมดเลยสามคนอ่ะไอพีกูเดินด้วยกันอ่ะ
เออใช่
ไม่ Free Fire โปรมันเยอะจังวะ รำคาญนะเนี่ยโปรเยอะชิบหาย
กูว่าว่าใช่แหละไปเล่น Minecraft เถอะไอ้เหี้ย
เอาจริงดิ